สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาลีอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรนี่จะเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้นะครับพี่ชาลีขออนุญาตแนะนำนะครับสำหรับรีสอร์ทดีๆแปลกๆอีกแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดกำแพงเพชร สถานที่แห่งนี้ก็คือปกากะญอรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับที่ยืนข้างๆพี่ชาลีนะครับก็คือพี่มโนดพี่มโนดจะเป็นผู้บริหารปกากะญอรีสอร์ทครับพี่มโนดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่มโนดครับเรียนถามหน่อยครับว่า พี่มโนดมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีเหตุจูงใจอะไรเอ่ยมาทำปกากะญอรีสอร์ท
มันก็ต้องพูดถึงอดีตนะครับ อดีตก็คือสมัยก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว ผมเป็น ครูนะฮะได้รับการบรรจุเป็นครูได้ไปสอนที่อำเภอคลองลานนะครับ ที่อำเภอคลองลานจะมีชาวเขาอยู่3-4เผ่านะครับก็ มีม้ง มีปกากยอ แล้วก็มีมูเซอร์แล้วก็รีซอร์ครับผม
อ๋อมงปกากะยอก็ ติดใจคำว่าปกากะยอนี่เอามาตั้งเป็นชื่อรีสอร์ท
ครับผม
แล้วเอ๊ะอย่างนั้นเมื่อ30กว่าปีที่แล้วก็ตอนนั้นก็ยังหนุ่มๆอยู่ล่ะใช่ไหมครับ
ก็ประมาณอายุประมาณ25 ปีครับ
โอ้เป็นนักศึกษาหนุ่มไฟแรงซึ่งไม่สนใจแสงสีต้องการสอนหนังสือให้กับพวกชาวเขา
ครับผม
โอ้โหลำบากสิพี่ถ้าอย่างนั้น
ก็เดินเท้าไปนะฮะไปบ้านปกากยอเนี่ยเดินเท้าจากไอ้ในตัวอำเภอเนี่ยตัวที่โรงเรียนที่ผมสอนเนี่ยเดินเท้าไปประมาณสัก4 ชั่วโมงนะครับผมกว่าจะถึงบ้านปกากยอครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นครูนั่นๆผมว่าเดินขาหักชั่วโมงแรก
ครับผม
เสร็จเลยก็คือจะต้องเดินขึ้นบนเขา
ครับผม
อ๋อ ก็เลยใช้คำปากากยอนี่แหละมาเป็นชื่อของรีสอร์ทเรา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ ผูกพันยังไงฮะหมายถึงบ้านของชาวเขาหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นสไตล์เดียวกับที่รีสอร์ทเราหรือยังไง
มีอะไรก็อยู่ในป่าแทรกอยู่ในป่าครับ
อ๋อเขาก็จะอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้แหละว่างั้นเถอะ
อยู่ใกล้กอไผ่อยู่แหล่งมีลำธาร ครับผมและไอ้ส่วนประดับของเขาก็จะมีกล้วยไม้มาห้อยมาแขวนไว้
อ๋อก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติ 100% แหละว่างั้นเถอะ
ผมประทับใจเป็นธรรมชาติครับผม ครับผม
อ๋อครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศนะครับที่รีสอร์ทที่เรียกกันได้ว่าเต็มธรรมชาติ 100% นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่ชาลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศของปกากะยอกันนะครับพี่มโนดครับอย่างนั้นผมขออนุญาตนะครับถ่ายทำบรรยากาศภายในรีสอร์ทปกากะยอของเรานะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักหน่อย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับว่าบรรยากาศของปกากะญอรีสอร์ทใช้ชื่อกะเหลี่ยงเป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของปกากะญอรีสอร์ทครับ พี่มโนชครับพี่มโนชมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมบ้างไหมครับ
ครับ จังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างเชียงใหม่กับกรุงเทพนะครับ และจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองผ่านแต่ก็มีธรรมชาติที่สวยงามที่อำเภอคลองลานครับมีน้ำตกที่สวยงามที่สุดในภาคกลาง
โอ้โหใช่ใช่น้ำตกคลองลานผมไปมาแล้วช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวมากโอ้โหเกือบแย่ฮะอ๋อก็แล้วต่อไปยังไงดีครับ
ตอนเหนือ ก็ถ้า อยากต้องการพักผ่อนที่โดยไม่ต้องเข้าไปที่คลองลานเราก็ยกบรรยากาศ ในคลองลานมาไว้ที่ตัวกลางเมืองกำแพงเพชรครับ
อ๋อคือก๊
ที่ปกากะญอรีสอร์ท
อปปี้ธรรมชาติจากตรงนั้น
ก๊อปปี้ธรรมชาติตรงนั้นมาเลย
มาไว้กลางเมืองกำแพงเพชรเลย
ครับผม
อ๋อก็คือปกากะญอของเรานี่เลย
ปากากยอรีสอร์ท
อ๋อด้านหลังของเรานี่ก็คือต้นแบบบ้านกะเหรี่ยงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นต้นแบบของบ้านกะเหรี่ยงแท้ๆเลยครับ
อ๋อ ก็คือพวกกะเหรี่ยงเนี่ยเวลาเขาปลูกบ้านเขาปลูกแบบนี้เลย
เขาจะยกพื้นสูงแล้วก็ใช้ขี้ฟากทำฝา
แล้วก็ต้นไม้ก็เต็มบ้าน
ต้น ไม้ก็อยู่แถวๆนี้แหละครับอยู่ใกล้ข้างบ้านเขาแล้วครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติอย่าง 100% นะครับหรือว่าก๊อปปี้ทางธรรมชาติคลองลานมาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแวะมาเลยครับที่ปกากะญอรีสอร์ทนะครับปกากะญอรีสอร์ทตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนี่เองครับถ้ายังไงท่านผู้ชมอยากจะสัมผัสนะครับแวะเข้ามาเลยครับที่นี่ครับปกากะญอรีสอร์ทจังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ